ชอบไอเช่ก็บอกไปดิวะ
เฮ้ย นี่
ตาม list ที่พี่ขอไปเรียบร้อยดีไหมคะ อาหารมังสวิรัติผลไม้ น้ำแร่อุณหภูมิห้อง
นี่ค่ะ
ทำไมมันทุเรศขนาดนี้วะ
เออ พี่ว่าจะแวะไปดูที่กองซะหน่อยอะครับ
พี่ทิม
ตกใจอะไรกันนะครับไหนบอกว่าอยากเจอพี่ไง ขอโทษนะที่ทำให้เครียด เราเหนื่อยพี่รู้
ระเบิดเวลาใกล้จะตูม รู้สึกได้เลย โปรเจกต์พี่ทิมวันวาเลนไทน์กำลังจะได้ปิดจ็อบแล้วมึง อีเช่
บีเวลคลินิก แอท บี ที เอส อารี
ดูสวยจับต้องได้ หน้าสิวหน้าใสมากครับเช่
พี่ทิมก็ซื้อสิคะ เดี๋ยวเช่ใส่ให้ดู
งานก็จะทำคู่ก็จะหยอก เอากับนางสิ
แบบเนี้ยคุณหนูดีของเรานะก็นกก็ดีแม่ มีซึมแน่งานเนี้ย ซึม
งานเนี้ยต้องขอชมทุกคนเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ทีนี้มาเรื่องงานแถลงข่าวเราดีกว่าครับ ปีนี้เนี่ยเราได้คุณเฟียสนะ
คุณเฟียส น้องเฟียส สุดยอดแห่งเซเลบ
ไม่เหมือนบางคนนะแม่เนาะเป็นได้แค่ขี้เล็บ
หมายถึงใครอะตุ๊ด
หมายถึงตุ๊ดเองค่ะ ตุ๊ดเอง
อ๋อ
ซีดีก็ผ่านมาแถวนี้บ่อยนะคะ แต่เพิ่งรู้ว่าเขามีคาเฟ่ดีๆแบบนี้ด้วย
มีดีๆแบบนี้อีกเยอะเลยแหละ ไว้มาด้วยกันนะซีดี
เนี่ยไอจีคุณดื้อมีแต่รูปสวยๆ ไม่เหมือนไอจีซีดีมีแต่รูปอะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อน่าเบื่อ เหมือนรูปจะไปถ่ายพาสปอร์ตเลยค่ะ แล้วซีดีก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไม่ค่อยมีหัวด้าน creativity เท่าไหร่เลยอะ
ซีดีก็ต้องหาสไตล์มาเยอะๆนะ ไว้ผมช่วย
ยังไงนะคะ
อ่า ลองดูก่อน
เป็นไงบ้างคะ อุ้ย คนดื้อถ่ายสวยจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โห ซีดีก็พูดเกินไป ซีดีสวยเองมากกว่าหรือเปล่า มาเดี๋ยวผมถือให้ ก็เดี๋ยวซีดีไปวิ่งต่อได้เลยนะ เก็บโทรศัพท์ไว้ที่ผม น่าจะได้ช็อตสวยๆอีกเยอะเลยแหละ
โอเคค่ะ
จ้ะ
ดื้อ ซีดี ซีดี ดื้อ ไอ้ดื้อกับซีดีมันไปสนิทกันตอนไหนวะ หรือว่า
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรปะวะ ถ้าไอ้ดื้อมันไปจีบเป็นแฟนกับ อี ซี ดี ก็ดูคนละขั้วดีออกกูว่าลูกออกมาก็ คงจะน่ารักดีอะ
โอ้โห no ไม่มีทางเลยค่ะ ประสาทมาก
นี่ แล้วมึงจะโมโหทำไม แค่เพื่อนมีแฟนอะ มึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่หรอว่า อี ซี ดี อะมันเป็นคนดี แล้วมันจะไม่ดีตรงไหนวะ ถ้าเกิดว่าอีดื้อไปคบกับ ซี ดี พี่ทิม ก็เสร็จมึงไง ไม่ดีตรงไหน
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ ตอนแรกนะ กูตั้งใจจะชวนไอ้ดื้อมาด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยพูดเลยว่าเปลี่ยนใจ
อื ม
ปล่อยให้มันไปเซิร์งอีซีดีเหอะ
แล้วมึงจะโมโหอะไรของมึงวะเนี่ย
โอ้โห ดูดิ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่า รองพื้นควบคุมความมันตัวนี้เนี่ยจะทนความเผ็ดแซ่บของยำได้หรือเปล่า เมนูนี้นะคะมีชื่อว่ายำทะเลเดือดค่ะ พริกสิบเม็ด อืม
เป๊ะมากเลยนะคะ หน้าเนี่ยแมทเหมือนอยู่ในห้องแอร์ รองพื้นเขาเนี่ยดีจริงๆเลยนะคะ
อ่า เผ็ดอ่ะ
อืม
พี่ทิม
อืม
เออ คือคนนี้เนี่ยเป็นเจ้านายเชเองนะคะ ชื่อพี่ทิมค่ะ
สวัสดีครับ จิบนมสิ นี่แก้เผ็ดได้นะ ไม่เชื่อลองดู
ขอบคุณค่ะ
ทำไมครับ
แล้วนี่ พี่ทิมมายังไงคะเนี่ย
อ๋อ พี่อยู่แถวนี้ แล้วเห็นเช่ไลฟ์พอดีอ่ะก็เลยรีบมา เล่นเล่นแรงมากอะเนี่ย กลัวจะเผ็ดตายซะก่อน
อะไรนะคะ จะถอดโฆษณาในไอจีเช่เหรอคะ เออแช่ว่าค่อยๆคุยกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ขอโทษทีนะน้องเช่ ทั้งพี่ตัดสินใจดีแล้วอ่ะ คงร่วมงานกับเช่ต่อไปไม่ได้แล้ว เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ พี่เสียใจจริงๆนะ บายจ้า เห็นควงผู้ชายไม่ซับหน้า ทำตัวต่ำๆ ใครจะไปอยากใช้ของตาม แต่นางไม่เน้นขายของอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เก็บแต้มผัวเหมือนซื้อสิบฟรีหนึ่ง ทั้งเกาหลีฝรั่งแขกไทย หลีนานาชาติชัดๆ
ไล่บล็อกคนที่มาด่าใน ไอ จี เนี่ยมันเหมือนตบยุงเหยียบแมลงสาบยังไงก็ไม่รู้เนาะแมท
คนพวกนี้นี่ ยังไงวะ เรื่องจริงไม่จริงเกี่ยวไม่เกี่ยวกับตัวเองก็ไม่รู้สักแต่ว่าจะพิมพ์ด่าคนอื่น คนอื่นเขาจะเดือดร้อนยังไงก็ ไม่แคร์วะ
อืม แต่กูไม่สนหรอกนะ เพราะกูเนี่ยจ่ายเองเจ็บเองแล้วก็สวยเอง ไม่แคร์
ฮัลโหล
ดื้อ พรุ่งนี้เนี่ยมาถ่ายรูปกูที่งานอีเวนต์ให้หน่อยดี คอยดูเลยนะกูขอบอกว่ากูจะสวยมาก
เอ่อถ้าจะยากว่ะเช่นี่ซีดีให้กูถ่ายทั้งงานเลยอะ ไว้เจอกันที่อีเวนต์แล้วกัน เฮ้ยกูต้องไปก่อน
เฮ้ย เดี๋ยว หยุดเลย อะไรอะไรก็ซีดีเดี๋ยวนี้เนี่ยมึงเห็นหลีดีกว่าทีมเวิร์กเหรอ
เออแค่นี้ก่อนกูต้องมาทำงานละบาย
อ๋อคุณดื้อทางนี้ค่ะ ถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปกันค่ะ
มา
คุณดื้อถ่ายหน่อยนะคะ
ได้ครับ หนึ่งสองสาม นี่เช่มึงช่วยโพสอะไรให้มันเบาๆกว่านี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะความจริงเนี่ยมึงบอกว่ามึงชอบเวลาที่กูโพสต์แบบจิกๆไม่ใช่หรอ
แต่ครั้งเนี้ยมึงถ่ายรูปคู่กับซีดีไงและเขาก็เป็นแม่งาน มึงช่วยโพสอะไรที่มันไม่ข้ามหัวเขาได้ไหมวะ เบาๆอ่ะ หนึ่งสอง <laughs> นี่ หู กริปเลยอ่ะซีดี
กริป
กริปอะไรเหรอคะ
กริปก็ประมาณว่าชมว่าสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
คุณดื้อตลกอ่ะ
กริปเหรอ กริปนี่ของกูคนเดียวนะ กูซื้อแล้ว มึงใช้กับคนอื่นไม่ได้
มา เดี๋ยวถ่ายให้ดีกว่า โอเค
โอ้ยทีละยำ ทีละยำละยำเรามึง
อุ้ยเชิญไปรอห้องอื่นนะลูกนะ เดี๋ยวเขาก็ออกแล้วนะ ให้คนแก่นะลูกนะ ถือว่าเอาบุญนะลูก ขอให้เจริญนะหนูนะ
ยังมีหน้ามาอวยพรอีกลูกหลานไม่สั่งสอนเลยเนี่ยขมิบแล้วอั้นไว้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยฉันมาก่อน
ว้ายตายแล้วกิริยามารยาทแบบนี้ป้าไม่เคยพบเคยเห็นเลยอะตายแล้ว
พูดอะไรของป้าเนี่ยฮะโอ๊ย โอ๊ยนี่ถ้าไม่ออกมานะฉันจะเอาขี้ปาหัวป้าเดี๋ยวนี้เลยออกมา
ว้ายตายแล้ว
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมา ออกมา ป้า
ตายแล้ว กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจ้าเออเอาทรัพย์สินอะไรเอาไปให้หมดเลยอย่าทำร้ายฉันเลยนะฉันกลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
กูไม่ได้จะฆ่ากูแค่จะขี้ แล้วค้างช่วยนะป้า
นี่ลงปก magazine ได้เลยนะคะเนี่ย คุณดื้อ ขอบคุณมากนะคะ เยี่ยมมาก ๆ เลยที่วันนี้มาเป็นตากล้อง official ให้ของเรา
แค่วันนี้เองเหรอ สำหรับซีดีตลอดไปเลยก็ได้นะ
ดีแล้วค่ะ คุณดื้อถ่ายได้อย่างกริบเลยค่ะ เออ ซีดีใช้ถูกไหมคะ ไม่เคยใช้อยากลองใช้ด้วย
ถูกแล้วล่ะ
จริงเหรอ
มาเดี๋ยวถ่ายให้อีกนะ
ลูกมันไม่เสร็จเลยเนี่ย
เลย เป็นไรมึง ทำหน้าเนี่ยเหมือนกรรไกรตัดเล็บตีนเลยนะคะ
ก็เมื่อกี้ดิ กูเจอมนุษย์ป้า แม่ง หน้าหย่อนคางย้อยแล้วก็เหนียงยาน แถมมีคางสองชั้นอีกต่างหาก
หรอ
มึงรู้ไหมมันพุ่งตัวแยกกูเข้าห้องน้ำเฉยเลย กูนะ อยากจะ suggest อีป้าว่า หน้าป้าเนี่ยมันแก่กว่าวัยมากๆเลยอะ
อืม
นิ้วกูเนี่ยจิ้ม location แล้วเปิดหาคลินิกซ่อมหน้าให้อีป้า คลินิกเนี้ย แต่เสียดายมากเลย ประตูห้องน้ำเปิดก่อน
มึงไม่ต้องเอามาให้กูดูละค่ะ หน้ากูเนี่ยยังตึงอยู่ ว่าแต่มึงเถอะ หิวเลยไง แดกแม้กระทั่งคนรอเข้าส้วมอะฮะ
หงุดหงิดนี่หว่า
อ๋อ กูเนี่ยก็นึกว่ามึงอะหึงซีดีกับไอ้ดื้อซะอีก
มึงนี่นะ เอาแต่ตุ่มคิดหรือไงคะเนี่ย อือหือ
คุณทิมคะ คุณทิมคะ น้องเฟียสกับผู้จัดการเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ มา late นิดนึงเฟียสขอโทษด้วยนะคะ ป้าเคสค่ะ เป็นผู้จัดการเป็นป้าแท้ๆของเฟียสเองค่ะ
นี่มัน อีป้าผู้ดีขี้พุ่งที่แย่งเราเข้าส้วม
นี่จะให้น้องเฟียสใส่เสื้อนี้ไม่ได้นะคะ
เออ
น้องเฟียสติดสัญญาเสื้อแจ็คเก็ตกับยี่ห้อเซอร์ปุแล้วค่ะ เสื้อตัวบนเนี่ยเขาติดสัญญาเรียบร้อยแล้ว ไปกับยี่ห้อไลอาค่ะ ส่วนกางเกงเนี่ยนะคะเซ็นเรียบร้อยแล้ว ไปกับยี่ห้อเดฟแดนนี่ค่ะ งั้นน้องเฟียสก็ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับบริษัทลามไลท์ได้แล้วค่ะ
ถ้าเช่ได้ล่วงเกินอะไรไป ด้วยกายกรรม มโนกรรม วจีกรรม ขอความกรุณาให้อโหสิให้เช่ด้วยค่ะ
น่าเกลียดที่สุด พูดจาแบบนี้ได้ยังไงฮะ หล่อนพูดอย่างเงี้ย เหมือนฉันน่ะกำลังจะตาย ฉันจะไม่ตายนะยะ
เอ๊ะ ป้าคะ ป้ามีปัญหาอะไรกับพี่เขาหรือเปล่าคะ
ก็มีสิจ๊ะ ฉัน ฉันไม่อยากจะพูด
ป้าคะ แต่มันมีผลกระทบกับงานของเฟียสนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าเช่นะคะ รอ
หล่อนน่ะนิสัยไม่ดี แย่ ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน ไร้มารยาท เกิดมาฉันไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เช่ขอโทษแล้วกันนะคะที่พูดไม่ดีออกไปอ่ะแต่ว่าตอนนั้นมันเหตุสุดวิสัยจริงๆนี่แล้วคุณป้าเคสเนี่ยก็น่าจะเข้าใจนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราสองคนก็ต่างปวด ด้วยกันทั้งคู่อ่ะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมาโดนปาดหน้าเข้าห้อง แบบนั้น เช่ก็สติแตกสิคะ
แต่ฉันแก่กว่าเธอ หูลูกฉันก็ไม่ดี คิดดูนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่แย่งเธอเข้าอ่ะเธอคิดสิจะเป็นยังไงฉันก็คงปล่อยเรี่ยราดอยู่หน้าห้องแบบนั้นนึกสินึกถึงผลที่มันจะตามมาไอ้ตายแล้ว
ป้าแย่งพี่เชขี้ว่ะ
ฟังนะคะเฮ้ย ถ้าไม่มีทำงานที่นี่นะ ฉันกับน้องเฟียสก็ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับคนที่นี่ได้ค่ะไปเฟียสกลับ
ใจเย็นนะครับ
ก็ดูมันทำสิ ฉันไม่ยอม
คุณนี่มีความสามารถนะเช่ แต่คุณชอบสร้างปัญหาอยู่เรื่อยเลย
ป้าเคสค่ะ
หนูดี
ขอโทษนะคะ
โอ้ยหนูดี
ซีต้องกราบขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้มาต้อนรับด้วยตัวเอง
ป้าก็ลืมไปว่าเราก็งานเยอะ นี่รู้ไหมที่ป้าตัดสินใจให้น้องรับงานเนี้ย ก็เพราะว่าป้าเกรงใจหนูดีนะ
ซีดีสับเพร่าเองอะค่ะที่คุยกับทุกฝ่ายไม่เคลียร์ เอางี้ไหมคะให้น้องใส่เดรสตัวนี้ซีดีว่าดูน่ารักแล้วก็ดูเหมาะกับน้องดี ซีดีเช็คแล้วนะคะถ้าเป็นชุดติดกันแบบนี้น้องยังไม่ติดสัญญากับแบรนด์ไหนค่ะ
ไหนดูสิคะ อุ้ย เข้ากับสีผิวเลยค่ะเลิศเลอ perfect สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ เออสวยๆค่ะนี่ <coughs> ขออะไรอย่างได้ไหมคะ
อะไรคะ
ให้แม่นั่นน่ะ อยู่ห่างๆป้าไว้นะคะป้าไม่สามารถร่วมงานกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้ค่ะ
โอเคใจเย็นนะคะ
โอ้ มึง
เฮ้ย
ทำไมไอ้เรื่องมันมองหน้าซีดีแบบนั้นวะ หรือว่ามันจริงจังอะ ต้องไปคุยให้รู้เรื่องเลย
เอา แล้วถ้ามันจริงจังอะมึงจะเดือดร้อนอะไรไม่ทราบค่ะ
โอ้นั่นดิ
กูว่าเรื่องนั้นอะมึงช่างมันไปก่อนเถอะเกือบซวยแล้วไหมล่ะ งานเนี้ยไม่พังก็บุญแค่ไหนแล้ว
เออ
เอานะ ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเรื่อยเองแหละคิดมาก เอ้า
โอ้
มีคนนอกที่ทำงานร่วมกับเรา complain มาที่ผมโดยตรง เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพของคุณชยุตา
อีแม่ไลฟ์สดมาดูแล้วมาดูแล้วทุกคนเร็วต้องมีเรื่องเด็ดแน่เลยเร็วๆ
ผมเล็งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ว่ามีใครสักคนหนึ่งทำตัวแปลกๆแล้วก็ไม่หวังดีกับเช่
เคยรู้หรือเปล่า ว่ามีใครที่คอยรักและห่วงเธอ เวลาที่เธอก้าวเดิน ยามที่เธอเศร้า ยามที่เธอท้อให้เธอรู้ ฉันอยากฟังเพื่อคอยแบ่งเบา สิ่งที่เธอทำอยู่ถึงแม้ว่ามันเหมือนจะห่างไกล กับความสัมพันธ์ของสองเราแต่ฉันจะยืนดูอยู่ วันที่เธอนั้นได้ผ่านพ้น กับความสำเร็จของเธอ อยากให้เธอนั้นมีความสุข ถึงฉันจะทุกข์หรือเหงาเพียงใด เพื่อให้เธอได้เดินก้าวไป อย่างที่ใจ เธอนั้นต้องการรู้ว่ายังมีฉันนั่งมองเธออยู่ตรงนั้นตรงที่เธอ ไม่เคยที่จะมองเห็นรู้ว่ายังมีฉันคนหนึ่งที่ยังหวังอยากให้เธอ มีความสุขในสิ่งที่เธอได้ทำ